สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องปองไปสุภูสุคน เอฟ ซี สร้างเล็กเนาะชัยประสิทธิ์ออโต้พรมยนต์หาดีบางเขนมื้อนี้ช่างเล็กสิบห้า สุภูสุคนพา เอฟ ซี ทุกทุกท่านสุสุทุกทุกคนมาเบิง นะครับ พรม ห้าดี ใน ห้าดี เก้าดี ครับผม ใน Toyota fortuner ปี สองพันสิบห้าฮอดสิบเก้า ปีประมาณนี้เนาะลูกค้าเนาะภายในเนี่ยเบาะของ fortuner ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลหรือสีกาแฟเนาะลูกค้าเนาะนะครับแล้วลูกค้าก็เลือกพรมหนังเป็นสีดำเดินด้ายสีแดงพร้อมกับใยดักฝุ่นสีดำนะฮะเดี๋ยวให้ดูพรมหนังสีดำด้ายสีแดงก็เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ พาลูกค้าเบิ่งรายละเอียดจักน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับว่าเป็นหยังพรมหนัง ของทางช่างเล็กกับรถ fortuner เป็นหยังคือขายดีเป็นหยังลูกค้าคือพากันมาติดหลายแท้กะพาลูกค้าเบิ่งรายละเอียดจักนิดจักหน่อยนะครับผม พรมหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับแล้วก็ใยดักฝุ่นกุชชี่สีดำนะครับตัวนี้ลูกค้ารับออปชั่นเป็นฟอเป็นใยดักฝุ่นสามแถวนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ทางทีมงานปูใยเลยพี่เอาใยขึ้นเลยพี่นะครับให้ลูกค้าดูเนื้อหนังนะครับ ช่างเล็กจะพูดอยู่เสมอนะครับลูกค้าของดีราคาถูกไม่มีในโลกนี้นะครับ ถ้าได้มาก็ ไม่รู้ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่านะครับของช่างเล็กใช้เป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะลูกค้านะเป็นหนังไมโครไฟเบอร์แล้วก็ ข้างในเป็นซิลิโคนนะครับคือมันจะกันน้ำได้ดีนะครับ มันจะกันน้ำได้ดีน้ำจะไม่ซึมผ่านนะครับสำหรับตัวหนังไมโครไฟเบอร์ของทางช่างเล็กนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เหยียบน้ำเหยียบฝุ่นเหยียบขี้ดินเหยียบขี้โคลนขึ้นไปนะครับลูกค้าก็สามารถที่สิ เหยียบขึ้นไปได้เลยครับไม่ต้องกลัวนะครับเสร็จแล้วก็พอถึงบ้านก็ค่อยเอาผ้าชุบน้ำทำความสะอาดชุบน้ำเช็ดนะครับ ง่ายๆนะครับติดพรมหนังกับทางช่างเล็กไปเนี่ยไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับผมเพียงแค่ ถ้ามันเลอะมันดำก็เอาใยดักฝุ่นตัวนี้เด้อพี่น้องเอาใยดักฝุ่นตัวนี้แกะออกมาซักออกออกมาล้างได้เลยนะครับผมพรมหนังสีดำเดินด้ายสีแดงจบด้วยใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีดำ นะครับผมใครสนใจใครอยากได้หน้าร้านช่างเล็กอยู่ที่ห้างบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราถนนรามอินทราเนาะ แวะเวียนเข้ามาหากันได้นะครับช่องทางสอบถามนะครับไม่สะดวกมาอยู่ไกลนะครับอยู่อุบลก็มานะครับ มารอช่างเล็กแต่ตีห้าเมื่อวานนี้ นะครับมาจากอุบลนะครับ อ่า สอบถามกันมาได้ก็มาทางสองทางกะ add ไลน์มากก็ได้ครับพี่น้องโทรมาสอบถามก็ได้เนาะช่างเล็กทิมเบอร์โทรให้ในช่องอธิบายเรียบร้อยนะครับ เข้าไปเบิ้งได้นะผู้ใดสนใจไม่สะดวกมาที่ร้าน อยากจะโทรมาสอบถามก่อน หรือว่าอยากจะ add มาสั่งซื้อเลยก็ทักมาทางช่องทางนั้นได้นะครับผม เน้นคุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าขี้โม้ฝากช่างเล็กไว้สักคนหนึ่งในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมกอดของพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจังใดก็ลองใส่บริการกับช่างเล็กเบิงนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับลูกค้าที่รับชมแล้ว กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับทางช่างเล็กนี่เด้อแชร์ไปหลายๆเลยพี่น้องครับ ลูกค้าสิได้เห็นว่าของดีมันเป็นจังไดคุณภาพสินค้ามันเป็นจังไดเนาะฝากติดตามในเด้อครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ